ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มรดกไทย
คุณผู้ฟังครับวัยรุ่นเราก็ทราบดีว่าเป็นวัยแห่งการเจริญเติบโตแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันเพราะว่าร่างกายของพวกเขานั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฮอร์โมนนะครับแล้วก็ร่างกายเจริญเติบโตไปอย่างรวดเร็วมาดูข้อแรกเลยนะครับถ้าวัยรุ่นเป็นหวัดก็ต้องใช้มะขามป้อมเพื่อป้องกันโรคหวัด คุณผู้ฟังครับมะขามป้อมเป็นสมุนไพรไทยที่มีวิตามินซีสูงมากแล้วก็เป็นยาแอนตี้ออกซิแดนต์ ที่จะเสริมภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีนอกจากจะเอาผลสดมารับประทานแล้วนะครับปัจจุบันก็มีการผลิตมะขามป้อมในรูปแบบต่างๆเช่นผสมลงไปในเครื่องดื่มเป็นยาอมก็มีเป็นยาน้ำก็มีนะครับแถมมีคุณสมบัติก็คือช่วยกัดเสมหะ ก็จะแก้ไอแล้วก็เป็นยาที่มีคุณสมบัติทั้งยาระบายยาป้องกันท้องผูกนะครับต่อไปก็มาถึงยาอมมะแว้งที่ช่วยในการขับเสมหะสมัยก่อนเขาจะผลิตเป็นลูกกลอนหรือว่า ทำเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเพื่อทำให้รับประทานง่ายขึ้นแล้วก็พกพาได้สะดวกสรรพคุณของมะแว้งนะครับช่วยในการขับเสมหะแก้ไอ แล้วก็ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วยคราวนี้ก็มาถึงหญ้าปักกิ่งนะครับที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน คุณผู้ฟังครับหญ้าปักกิ่งเป็นสมุนไพรจีนที่ช่วยเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย แถมยังช่วยลดไข้ แก้ร้อนในได้ดีอีกด้วย หญ้าปักกิ่งมีคุณสมบัติเป็นยาเย็น จึงต้องกินอย่างระมัดระวังหากกินติดต่อกันเป็นเวลานานก็จะทำให้ เกิดอาการชาตามอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายได้นะครับมาถึงชนิดสุดท้ายก็คือยาเขียว คุณผู้ฟังรู้จักยาเขียวใช่ไหมครับที่ใช้ขับพิษยาเขียวใช้รักษาโรคอีสุกอีใส พวกประเภทเป็นไข้มีผื่น หรือแม้กระทั่งแก้อาการร้อนในก็ได้นะครับเพราะว่าคุณสมบัติของยาเขียวนั้นเป็นยาฤทธิ์เย็นรสขม เพราะว่ามีส่วนผสมของใบสมุนไพรสีเขียวต่างๆมากมาย วิธีรับประทานนะครับละลายกับน้ำต้มสุกหรือน้ำสาวข้าวปริมาณประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ดื่มเมื่อมีอาการไข้มีอาการร้อนในหรือใช้ ในการประพรมตามร่างกายเพื่อดับพิษร้อนหรือในกรณีที่มีผื่นอิสุกอิสัยขึ้นมานะครับ